วันนี้ครับไม่รู้จะแข่งอะไรกันแล้วนะครับ เอาอสุจิมาวิ่งแข่งกันครับ มันมีเกมแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะฮะ เอาสเปิร์มผู้ชายมาว่ายน้ำแข่งกันครับ เพื่อหาผู้ชนะที่ว่ายเร็วที่สุดนะฮะ การแข่งขันนี้ครับ จัดโดยสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Sperm Racing มีเป้าหมายเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอัตราการเจริญพันธุ์ของผู้ชายที่ลดลง ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพระดับโลกที่ไม่ได้รับการพูดถึงมากนักครับ โดยได้จัดขึ้นในลอสแองเจลิสในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาครับ ที่ฮอลลีวูดพาลาเดียม ต่อหน้าผู้ชมสดหลายพันคนครับ และถ่ายทอดสดให้ผู้ชมทั่วโลกได้รับชมกันครับ ตามที่ผู้จัดงานกล่าวไว้ครับ การแข่งขันจะนำเอาตัวอย่างอสุจิ 2 ตัวมาแข่งขันกันครับ ซึ่งแต่ละตัวมีขนาดเพียงแค่ 0.05 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ โดยอสุจิครับจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางจุลทรรศน์ขนาด 20 เซนติเมตรครับที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบสภาพของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงครับ โดยมีองค์ประกอบต่างๆ เช่น การส่งสัญญาณทางเคมีนะครับพลศาสตร์ของไหล และจุดเริ่มต้นที่ synchronize กันครับ โดยการแข่งขันนะครับจะได้รับการติดตามผ่านเทคโนโลยีการถ่ายภาพและการถ่ายทอดสดโดยกล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับ โดยผู้ชนะจะเป็นเซลล์อสุจิตัวแรกที่ผ่านเส้นชัยที่กำหนด กิจกรรมนี้ครับได้รับทุนสนับสนุนมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ตายแล้ว ทั้งนี้นะครับการแข่งขันสเปิร์มเป็นผลงานของผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ในวันหนึ่งนะครับ เราอาจจะเห็นนะครับโอลิมปิกของอสุจิก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ สาวกันไว้เยอะๆครับ